ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมียูทูบเบอร์อีสานบ้านตัวเอง ทำท่าสิตกก็บ่ตกพี่น้อง หม่องอื่นตกเบิด โตทรายมูลตก บ้านบ่าวมีบ่ตก ฮ้อนตับแลบเหมือนเดิม หน้าบ่าวมีไหม้เบิดพี่น้อง โพตะน้ำไหม้เบิดเลย เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง ครับ ไปหาล่าหนูคือเก่าพี่น้อง บักหางขาดที่อยู่โพนนี่ บ่าวมีคิดว่ามันบ่ทันหนี จำไว้เด้อพี่น้อง บักหางขาดถืกกับเหล็ก บ่าวมีคิดว่ามันบ่ทันหนี ไปลุยกัน ลุยทุกหม่อง ให้มันได้จักตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปลุย อิหยังตาเหลี่ยมมองๆ อยู่นี่นะ เออ ไปพี่น้อง แต่ว่ามีลม บ่ตกดอก มีดาวอยู่ ฮ้องอยู่พี่น้อง ฮ้องอยู่ในฮู แสดงว่าบ่หนี แสดงว่าบ่หนี ฮ้องอยู่นี่ ฮ้องอยู่นี่ ฮ้องอยู่ในฮูนี่ แสดงว่าบ่หนี โอ้ ของแข็งแท้ว่าหนูตัวนี้แหม โอ้ คั่วคากโลดแล้วก็ฮ้อง ฮ้องอยู่ในฮูพี่น้อง แต่ว่าหนูตัวนี้ล่ะ ตัวใหญ่นี่ล่ะ โอ้ แน่นอนแท้วะ จั่งกลับมา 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 จั่งกลับมาพี่น้องแนวนี้ มันอยู่เทิงป่าไผ่ มันอยู่เทิงป่าไผ่ จั่งกลับมา โอ้ แน่นอนพี่น้อง หนูตัว แน่นอน แน่นอน มันบ่ยอมหนีจากโพนดอก แต่ว่าพอหางมันขาดมันเจ็บแล้ว บ่าวมีว่ามันจำ คั่วคากจากเทิงกกคอยแล้วก็น่าจะแล่นลงฮู ท้าทาย เอาหนูตัวนี้ท้าทายแฮงพี่น้อง โอ้ คันได้มันสิโตส่ำใดวะ แต่บ่าวมีเห็นแล้วมันโตใหญ่พี่น้อง มันโตใหญ่แฮง บ่าวมีเห็นแล้ว เดี๋ยวไปหาเบิ่งหนูเฒ่าหนูน้อยอยู่สาตาแดงกัน บัดเทื่อพ้องูขี้เตียงูดังแหเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกอไผ่ เฮ้ย กำขี้ดีกว่ากำตดพี่น้องเอ้ย งูดังแหมื้อนี้บ่นอนเลย กำขี้ดีกว่ากำตดพี่น้อง เอาปลาไปต้มซะก่อน เอาปลาไปต้มซะก่อน จั่งหางูดังแหไปนำ ไป ลุย คือบ่โม่แล้วพี่น้อง โอ้ โม่อยู่แจตัวหนึ่ง โอ้ ยายก็เอาไม้มาใส่เบิดเลย โอ้ เดี๋ยวถ่าโม่ก้อนนี้ก่อนพี่น้อง บ่าวมีซัลโวเอาแท้ ขี้ร้ายก็เอาไปต้มไปป่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่มันอยู่ในโกนเนาะครับเนาะ เห็นโกนบ่นั่น นั่น โกนหลายๆ พี่น้อง มันมีแต่ตัวด้ามพร้านะ เสียเวลาพี่น้อง ไปหายิงหนูดีกว่า นี่ครับ บ่าวมีได้ปักบ่วงไว้ละทางในก็ได้ เพิ่นเอามา ง่าไม้มาถมตัวใหญ่เกาะ มันก็เลยเห็นปลาหน่อยลง นี่ปลาค่อคันสิเอา มันตัวน้อย เห็นบ่นี่ นี่ปลาเด้นี่ ตัวใหญ่ โม่มันก็โม่คราวเดียวนะ เดี๋ยวยังมาเอามันเต็มๆ พี่น้อง ไป บ่าวมีตั้งใจเข้ามายิงหนู มีแต่ฮอยหนูเต็มอยู่พี่น้อง ขอบสามีแต่ฮอยหนู มีแต่ฮอยหนู ควายหนูเต็มอยู่ ตาแดงๆ อยู่พี่น้อง ตาแดงๆ อยู่ เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตเด้อบาดเด้อ ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงอย่าว่ากัน ก่อนอื่นยามบ่วงก่อนเลย ก่อนอื่นยามบ่วงก่อนเลย อยู่บ่อยู่วะ อยู่บ่อยู่เบิ่งกัน อยู่บ่อยู่เบิ่งกัน กะสิบ่แม่นหนูผูกบ่พี่น้อง ตาแดงพอหิมฮีนี่ คือหาบ่เห็นวะ Oh yeah. Oh my god. พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ เดกล้องเข้าไปแล้วเด้นี่ เดกล้องเข้าไปแล้วนี่ กล้องเขา นี่ฮู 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 Oh my god. เห็นบ่วะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ใส่เห็น เปิดคักๆ กันนะ เอาออกมาพี่น้อง เอามันออกมา บักใหญ่บักเอฟ นี่ม่อน โอ้ บักใหญ่บักเอฟพี่น้องผม พี่น้อง อีหยังวะ เกิดมาบ่เคยยิงหนูตัวน้อยปานนี้จักเทื่อพี่น้อง มันหนูอีหยังพี่น้องบอกได้บ่นี่ พี่น้องว่าหนูอีหยังนี่ หนูอีหยังพี่น้อง ตัวท่อโปมือพอดีพี่น้องผม ตัวท่อโปมือพอดี โอ้ วีบ้าตาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองไว้ซ้ำนี่ <coughs> โอ้ย กูก็มาหลงกลหนูหน่อยเถอะเนาะพี่น้องเนาะ ตัวท่อโปมือพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ เบิดคำสิเว้าพี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆ เห็นตาแดงกิ้งคิงอยู่ก็ว่าตาน้อย บางเทื่อก็แม่นหนูใหญ่ก็เป็นเด้นี่ว่าซั่น ใส่บึ้มโลด ไปหายัดกระโปงทางใหม่ โอ้ มันบ่มีหรอวะหนูแม่ ไปพี่น้อง ไปพ่นควายคือเก่าเหมือนเดิม โอ้ โอ้ ตายครับเป็นแนวนี้ สร้างเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปูสานะครับเด้อ ขอจักตัวนี้เด้อหนู นกหนูปูปีกก็ได้ <coughs> ยิงบ่ทันพี่น้องอยู่กองนี่แหละ ยิงบ่ทันอยู่กองนี่มันแปนโพด ส่วนกองพุ่นเบิดแล้ว เข้าเบิด โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้องผม หมายดอนปู่ตาเฮา แต่ว่าบ่ได้มื้อใดก็ได้มื้อหนึ่งคือเก่านั่นแหละ พุ้นน่ะ ขวกๆ อยู่ในป่าพุ้นพี่น้อง แต่ว่าบ่าวมีบ่กล้านำเข้าไป มันหก โอ้ พุ้น ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง อุ้ย ตาย้านครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาอยู่กับบ่าวมีตาย้านเลยล่ะ เสียงควักคากควักคาก เป็นตาย้าน ตาย้าน เดี๋ยว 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 คันหนูอิหยังคือสิเสียงดังเดี๋ยว นี่มันอยู่นี่พี่น้อง มันอยู่นี่ กองนี่ แล้วบ่าวมีซัลโวบ่ทัน มันแล่น มันแล่น บุกเข้าไปบ่พี่น้อง ลองบุกเข้าไปเบิ่งบ่ เสียงอีหยังอะ เสียงอีหยังอะ เสียงขวกขวกอยู่พี่น้อง เสียงขวกขวกอยู่เต็มป่าเลย นั่น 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 พี่น้อง ใกล้เข้ามาหาบ่าวมีแล้ว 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 อันตราย เตรียมตัวเฮา เตรียมตัว เฮ้ย เสียงหยังวะ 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 ตาย้านพี่น้อง ตาย้าน ขนลุก ขนลุก เอาเป็นว่าบ่าวมีบ่ขอสู้ต่อพี่น้อง เพราะว่าคันเข้าไปเลิกบ่าวมีย้านอีหลี มันเสียงคือคนย่างนี่แหม ควักคากควักคากอยู่ในป่าแหม คันเกิดมีหยังขึ้นมามันสิอันตรายพี่น้อง อีหลี เพราะว่านาทีนั้นบ่าวมีอาจสิคิดว่าเป็นแนวอื่น นั่น ควักคากควักคากอยู่นั่น ไป คันเฮาลั่นกระโพกไปแล้วมันสิอันตราย คันเกิดแม่นคนมาหยอกบ่าวมี โอ้ แล้วก็ได้ดักหนูหางยาวไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ จั่งมายามนำกัน บ่าวมีได้ดักหนูหางยาวไว้เนาะครับเนาะ จั่งมายามนำกันพี่น้อง ไป ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง มันตาย้านโพดพี่น้อง ว่าหันควักคากควักคากควักคากเสียงย่างมาแหม บ่าวมีเลยบ่สู้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ